สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของก้อยฟอร์ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาพบกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็น Ranger XL Plus นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบะ4ประตูตัวเริ่มต้นของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะพามาดูนะคะ ว่าก็จะแปลงโฉมนะคะ จากเจ้า XL Plus 4ประตูธรรมดาเดิมๆของเรานะคะ ให้เป็นทรง American Style Wide Body นะคะ หรือว่าเป็นแบบ Raptor นั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็จะพามาดูทีละจุดเลยนะคะ ว่าก็แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ของเขานะคะจะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ จะเป็นเกียร์ manual 6 speed นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ ให้แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก้อยฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดเลยค่ะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ จากกระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะที่เราเห็นเป็นกระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้า F150 Wide Body นั่นเองนะคะ ที่เราเห็นว่าเขามีขนาดใหญ่กว่า F150 ปกตินะคะ ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะคะ จากเดิมนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ลูกค้านะคะเลือกให้เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ เพื่อให้เพิ่มความดุดันนั่นเองนะคะ ตัวนี้เราจะเลือกเป็นสีที่ตัดกับตัวรถนั่นเองนะคะ ในส่วนของไฟนะคะจะเป็นไฟ LED นะคะ ทั้ง 3 จุดเลย เราเพิ่มมาให้เพิ่มเติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านล่างทั้งชุดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ในชุดของเขานะคะ ก็จะเป็นชุดเดียวกับ F150 ทางด้านบนนั่นเองนะคะ จะมีแคร้งกันกระแทกตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของชุดนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นสีบรอนซ์แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีแดงก็ได้นะคะ ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านบนกันบ้างนะคะ สกู๊ปค่ะ สกู๊ปตัวนี้ลูกค้าก็จะเลือกเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ หรือว่าสกู๊ปทรงสูงนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีสัญลักษณ์เป็นรูปน้องแรดอย่างนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะให้สีนะคะเป็นสี two-tone เลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีบรอนซ์ของตัวรถแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟหน้ากันบ้างนะคะ ส่วนในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเปลี่ยนนะคะจากเดิมนะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบมัสแตงเต็มระบบนั่นเองนะคะ เราจะให้สเต็ปวิ่งโดยการที่จะเป็นครีบฉลาม3ครีบนะคะแล้วก็จะมีไฟ daytime ตรงนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับลูกแก้วในดวงไฟตรงนี้นะคะ ในส่วนของลูกแก้วตรงนี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนสีได้นะคะ ว่าจะเป็นสีแดงหรือว่าสีน้ำเงินตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ในส่วนของวงแหวนในรอบของลูกแก้วนะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นไฟ LED ให้ด้วยนะคะ ในชุดของเขานะคะที่เราเห็นทั้งชุดแบบนี้นะคะชุด F นะคะก็จะมีเป็นสัญลักษณ์เป็น LED รูปตัว C สีขาวแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่ก้อยบอกไปตั้งแต่ทางต้นคลิปนะคะ ว่าตัวนี้นะคะจะเป็นทรงอเมริกันสไตล์ wide body นะคะ ก็จะ wide body นะคะจะทำให้รูปร่างของรถนะคะ มีลักษณะที่ใหญ่มากขึ้นนะคะ หรือว่าจะเป็นจัดทรงเหมือน Raptor นั่นเองนะคะ เราจะมีการตีโป่งนะคะ ตรงนี้นะคะ และการถอดชิ้นงานนะคะแล้วก็ติดครอบเข้าไปใหม่ตรงนี้นะคะ จะเพิ่มอีกจากเดิมนะคะ ข้างละ4นิ้วเลยนะคะ เพื่อให้รถมีมิติแล้วก็มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของคิ้วล้อค่ะ ก็จะเป็นคิ้วล้อแบบนี้เลยนะคะ ขนาด 6 นิ้วด้วยนะคะ แล้วก็จะมีครีบหลอกตรงนี้มาให้ด้วยในชุดของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของยางกันบ้างนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นยาง all terrain นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าไม่ได้เลือกเปลี่ยนนะคะ ให้เป็นยาง ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้เรา เล่นอยู่แค่ 18 นิ้วก็พอนะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง all terrain นะคะ ยางจะเป็นยาง Monster นะคะ AT3 นะคะ ในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ 265 นะคะทับ60 R18 เท่านั้นนะคะ ตัวนี้นะคะแค่ ยางแบบนี้ก็หล่อๆได้แล้วนะคะ พร้อมกับช่วงล่างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะยกเพิ่มให้อีก 2 นิ้วนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะอยากเพิ่มเติมนะคะ ให้วิ่งได้นิ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะใส่ก้อนยกเข้าไปด้วยนะคะ เพิ่มไปอีก 2 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันบ้างค่ะ ในส่วนถัดมานะคะราวหลังคานะคะ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ยิงซิลิโคนมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคิ้วกันสาดค่ะ ตรงรุ่นมาจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของเบ้ามือเปิดเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ก็จัดให้เป็นเซตเดียวกันนะคะ ก็จะคือเป็นเบ้ามือเปิดแบบสีดำด้านนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกันแหวนกันรอยด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกแบบไม่มากนะคะ จะเลือกเป็นลายเดียวกันกับของ FX4 Max นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก้อยเพิ่มนะคะเป็น roll bar นะคะ ตัวนี้จะเป็น roll bar เหล็กของ Hamer นั่นเองนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมก้อยใส่เพิ่มเติมเข้าไปให้นะคะ ในส่วนของ แม็ก liner ค่ะ เราติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟท้าย LED นะคะ รูปตัว C เลยตรงนี้นะคะ เรารมดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของกาบท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะกาบท้ายกันรอยตรงนี้นะคะ เราติดให้นะคะ ให้เป็นสีเดียวกับทางด้านหน้านะคะ ก็คือจะเป็นสีดำ two-tone นะคะ ตัดกับด้วยสีของตัวรถนะคะ เพิ่มความมีมิติของรถให้ดูสวยงามนะคะ ในส่วนของกันชนท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกันชนท้ายเหล็กอีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นของ Outlander นะคะ เราติดตั้งนะคะทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ LED นะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับห่วง power ball สีแดงลากจูงตรงนี้นะคะ สามารถใช้งานได้จริงอีกเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของ power ball ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถลากเรือได้นะคะ แล้วก็จะมีเขียนน้ำหนักรองรับบรรทุกเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Ranger XL Plus คันนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเป็นแต่งเป็น American Style Wide Body แบบนี้นะคะ หรือจะเลือกเป็นชุดแต่งนะคะ ที่ลูกค้าเองต้องการนะคะ ถ้ายังไงสนใจนะคะ ลองทักลองโทรนะคะ ลอง add ไลน์มาคุยกับก้อยดูนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ยังไงอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ สวัสดีค่ะ